สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลเจนนี่ที่ เอ็นเคคาร์เซ็นเตอร์ อ่างทอง วันนี้แจนมีโปรโมชั่นเด็ดต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะ มานำเสนอลูกค้าชาว เอ็น เค ทุกท่านค่ะ สำหรับโปรโมชั่นที่ว่านะคะ ก็คือโปรจอง หนึ่งร้อย บาท ฟรีทุกค่าดำเนินการ พร้อมช่วยผ่อนเดือนละ หกพัน นานถึง สิบสอง เดือนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Isuzu D-Max สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น สิบสอง เดือนแรกเพียง หกพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หรือจะเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส พารานุภาพ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น สิบสอง เดือนแรกเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีรถยนต์ยี่ห้ออื่นนะคะ ที่ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน กว่าบาท ทั้งรถเก๋งรถกระบะเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ รีบจับจองกันเข้ามาในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับโปรโมชั่นจอง หนึ่งร้อย ฟรีทุกค่าดำเนินการช่วยผ่อน สูงสุดนาน สิบสอง เดือนนะคะ จาก เอ็น เค Car Center ค่ะ แล้วพบกันที่ เอ็น เค Car Center นะคะ